สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบนาฬิกากับดิฉันดารารัตน์มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ ขณะที่นายทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้ออกมาเผยถึงสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีแนวโน้มน่าเป็นห่วง เนื่องจากพบผู้ป่วยเข้ารับการรักษายังสถานพยาบาล เพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าตัว โดยล่าสุดมีจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ได้พบผู้ป่วย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน และปีนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกแล้ว สาม ราย ทั้งนี้ผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงานเกณฑ์อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี พื้นที่ที่พบมากที่สุด ห้า อำเภอจากทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอ ประกอบไปด้วยอำเภอดอยหล่อ หางดง แม่อาย สะเมิง และอำเภอพร้าว อย่างไรก็ตามยังพบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ตรวจเชื้อพบเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์ที่สอง เพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่เคยพบเป็นสายพันธุ์ที่หนึ่งและสายพันธุ์ที่สาม ในช่วง ห้า ปีย้อนหลัง ส่วนที่หอประชุมอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ กองกำลังผาเมือง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม ส่วนแยกสอง โดยหน่วยเฉพาะกิจชัยานุภาพจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สิบ จังหวัดเชียงใหม่ สภากาชาดไทย และกิ่งกาชาดอำเภอเชียงดาว จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อนำไปเป็นโลหิตสำรอง ใช้ในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์ต่างๆ เช่น การผ่าตัดที่ต้องใช้โลหิตสำรอง หรือผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงต้องใช้โลหิตในการรักษา
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
ติดตามข่าวครั้งต่อไปกับเที่ยงวันทันข่าวเวลา สิบสองนาฬิกา และกลับมาพบกับทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบสี่นาฬิกา สวัสดีค่ะ